โอ้ย โอ้ย เอามันตื่นไปยัง เอามันขนาดออกไปแท้ บ่กินติต้มปลาค่อใหญ่ กูเตรียมไว้แล้วนี่
ไปอยู่หัวก็แล้วเวียก
นี่ กูเตรียมถ้วยไว้ใส่ต้มปลาค่อใหญ่แล้ว กูสูบปลาใกล้สิบกเลยนี่ มันก็นั่นไปแท้
มันก็แล้วเวียก มันก็ตื่นอยู่นี่ไง
ปลาค่อตัวทอจังสิ
เออ
ให้ว่า ให้ว่ากูลงไปกูได้ไปเสียขันข้อมันดึงมันสิเนาะ
ปาด ปาดซะ เจ้าเอาใหญ่อีหลีติ
เตรียมให้กินรสต้มปลาค่อใหญ่ได้กินแท้ๆ นี่ กูเตรียมไปลาบปลาตะเพียน คือนั่นออกไปเถอะ ยังสิออกไปยามใด
สิออกไปเดี๋ยวนี้ล่ะ
กูมายืมเงินดิ
เอ้า <laughs> เจ้าสิมายืมแต่เช้าแต่เช้าแท้อ้าย
เอานะ กูเอาเครื่องสูบน้ำไปสูบที่แรกแม่นบ่ สูบแล้วแล้วกูเติมน้ำมันผิด
<laughs> เอาหยังเราไปเติม
มันเป็นเครื่องเบนซิน แต่ว่ากูซื้อโซล่าไปเติมมันฮ้าง
เอา
กูเลยไปซื้อเครื่องใหม่ หมื่นกว่าพุ้น
โอ้ย เจ้าเฮ็ดเป็นตาหน่ายหน่อย
เงินบ่พอบัดนี้
เออ
เงินพออยู่ซื้อเครื่อง แต่ว่าเงินบ่พอเติมน้ำมัน
เออ
ก็เลยมายืมนำมึง
เจ้าสิใช้ข่อยมื้อใด
1,000 กูยืม 1,000 กูใช้แท้ละ
มื้อใด มื้อใด
ก็บ่เกินมื้ออื่นไป
บ่เกินมื้ออื่น เจ้าให้ข่อยอีหลีเด้อ
โอ้ย เว้าปานกูบ่เคยยืมมึงเลยถอย
เอ้า
กูยืม 1,000 กูไปเติมน้ำมัน เติมน้ำมันกูสูบปลาแล้ว กูก็สิไปขายปลาให้มึงก็ได้ 1,000
ข่อยมีแนวสิใช้อยู่ดิอ้าย
มึงเอากุญแจกูไปโลด คันบ่เสียใจกูนี่
<laughs> กุญแจหยัง
มึงเอากุญแจกูไปเลย
กุญแจหยัง
กุญแจเหล้า นี่ คันกูว่าใช้ภายในมื้ออื่นนี่ มึงไปขายเข่ากูโลดนี่ เอาไป
มันมีเขาอะไรอยู่ในหั้น
ห่วย มันก็มีเลย นาเป็นร้อยๆ ไร่มันยังสิบ่มีเขา คันกูว่าใช้มึงมื้ออื่น 1,000 มึงไปแก่เอาเขาอยู่เหล้ากูไปขายโลด นั่นดำพันนี่กูว่าได้ภาษาดอก นี่เกิบกูซื้อมา 250 นี่ เอา มึงเอาไปใส่โลด คันกูว่าใช้นี่ ไม่เฮ็ดเป็นตาหน่ายเถอะบัดนี้ ย่านแต่กูว่าใช้โอนมา 1,000
ได้อย่าเอา ยืมเงินอย่าว่าสิคู่กัน
นี่ปลาแดกกูซื้อมาขวดละ 20 นี่ คันบ่มีตำเอาไปตำ
โอ้
เงินดำพันนี่
ไม่ยืมเงินมาใจใหญ่แต่ว่า โอ้
นี่โอนมาเบอร์นี่ พร้อมเพย์ เงินดำพันนี่เว้ายากเว้าแค้น ยืมยากยืมแค้น
บ่เป็นยืมยาก ข้อยก็มีแนวสิใช้คือกัน
เออ กันนั่นล่ะกุญแจเหล้า คันกูว่าใช้มึงไปเอาเข่ากูไปขายโลด เอา
นัดเป็นนัดเด้อ
เออ กูว่าใช้ไปก็ได้เกิบ มึงเอาไว้นี่เลย คันกูได้เงิน คันกูเอาเงินมาจ่ายมึง กูจังสิมาใส่เอาเกิบ
<laughs> เอาโอนแล้ว
1,000 หนึ่งส่งยาก ถ้าไปกินปลากูอยู่นี่แฮงหมด 4,000 5,000 ตัว
ยืมเงินคนคือมาจ่มให้เขา
โอ้ย ย่านบ่ให้กูก็จ่ม กูย่านมึงบ่ให้กูจ่มลัดซื่อๆ นี่ละ
โอ้ย ข้อยสิไปขายเขาดอกมื้อนี้ เจ้าไปโลดหน้า
ห่วย กูเอาฟ้าวขาย กูใส่กันจัง กูว่าใส่จังขาย กูสิใส่เกิบตีนเปล่าไปดิบัด กูจำมึงเหรอ
แม่ข่อยว่าพอดีละเอาปลาแดกไปตำ